สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็มีความฝันดีๆเด็ดๆจากคุณยายพัดค่ะ คุณยายพัดเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดเต็มโพนอาญะเลยค่ะ นุชน้อยก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมมาติดตามความฝันของคุณยายพัดค่ะ ว่าเรื่องราวความฝันของคุณยายพัดเป็นไปเป็นมาแบบใด มีโตดีโตเด็ดโตใด เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จ้า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับคุณ
ค่ะคุณ
สวัสดี
ยาย
ยาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณยายฝันดีเมื่อคืนนี้ คุณยายฝันแนวใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
คุณยายก็บ่ได้ฝันอีหยังดอก คุณยายก็ฝันเห็นเห็ด
ค่ะ
ฝันว่าเห็นเห็ดปวกสามโพนยายย่างไปเห็นเห็ดยายก็เลย
ค่ะ
อันมันก็บ้านนั่นละเห็ดนั่น
ค่ะ
มานี่ก็เลยยายก็เลยเห็นโพนโตสุดท้ายละยายก็เก็บเอาเพราะว่าโพนตัวนั้นมันบ่ทันเฒ่าแห้งบ่ทันบ้านแห้งนั่นนะ
ค่ะ
ยายก็เลยเก็บก้องไว้บ่ทันได้เอามาดอก เก็บก้องไว้ยายเผาอยู่
ค่ะ
บาดนี่ยายเก็บเห็ดแล้วโพนสองบ่ทันได้เก็บพอได้เห็นผู้นั้นเพิ่นมาโอ้ยให้ขอเป็นหมู่แน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ยายก็เลยว่า จับมือกันเพิ่นว่าผู้นั้นว่ายายก็แล้วจับก็จับนี่ละเป็นหมู่กันเด้อเพิ่นว่ายายก็
ค่ะ
เป็นหมู่ก็เป็นว่าซั่นยายก็เลยกลับมา
ค่ะ
ยายกลับมายายก็เลย มาฮอดหน้ายายนั่นล่ะพัด
แม่ แล้วหมู่ที่เพิ่นมาขอเป็นหมู่นี่แม่รู้จักเพิ่นบ่ครับ
ฮู้จักอยู่จ้ะ
โอ้ครับผมเพิ่นอายุจักปีล่ะครับประมาณจักปีครับ
ประมาณนั้นระหว่าง75 76นี่บ่จักคือ
โอ้เพิ่นเป็นมีชีวิตอยู่รึเสียไปแล้วครับ
เพิ่นเสียไปแล้วจ้ะ
โอ้ครับผมครับครับผม
จ้ะจ้ะพูดได้ยินข่าวว่าเพิ่นเสียไปแล้ว
ครับผมจั่งใดต่อครับแม่บัดนี้
ปานนี้ยายก็มา นอนคิดหาความฝันยายบัดนี้ยายก็มาคิดว่ายายโอ้ฝันเห็นเห็ดยายว่าเมื่อคืน
ครับ ครับผม
เช้านี่แหม
ครับ
ค่ะ
บัดบักน้อยๆเพิ่นมาย่านยายยายก็เลยตื่นขึ้นมาบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ฝันอิหยังบัดนี้แค่นี้ลูก
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ถ้าสมมุติว่าให้ยายตีเป็นเลขนี่ยายสิตีแนวใดให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้
ยายฝันสุดเทื่อน้อ
ฟังนำแหน่ครับ ครับ
ยายฝันบ่แม่นเห็นเห็ดปวกฝันเห็นเห็ดขอน
ครับ
เห็นหอดขอนไม้ยายก็ไปเก็บเห็ด
ค่ะ
ฝันเทื่อใดคือจังมันมีเจ็ด
ครับ
จักเจ็ดอิหยังละยายก็บ่ฮู้แต่ว่ามันมีเจ็ด
ครับ
เท่านี้
คุณยายมักเจ็ดเนาะค่ะ
คุณยายก็จักมักบ่มักยาย <laughs> ได้ยินเห็ดมันออกเป็นเจ็ด <laughs> เลขนั่น
คุณยายฝันยามใดมันก็เป็นเจ็ดแม่นบ่
เป็นเจ็ดแต่ว่าบ่แม่นเห็ดปวก
ค่ะ
เห็ดปวกนี่ไปหาบ่ไดก็บ่เห็นไปโน่นสิบโน่นก็บ่เห็นสิบบอนก็บ่เห็น สุเทือน่ะนะ
ค่ะ
ไปหาบอนมันเคยเจ้าของเก็บตะกี้ก็บ่เห็นบัดเมื่อคืนนี่ย่างไปผัดไปเห็นเห็ดบู๊ยมันคือหลายคักแต่นอว่า
เต็มโพนเลยบ่คุณยาย
โพนบ่แม่นโพนน้อยได้อลูกโพนมันเป็นสั้นงามได้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นลับสาบอยู่เห็ดนั่นแหม เห็ดอีหยังไปออกหอดจอมโพนว่า
ครับ
ยายเฮาก็แก่เดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ครับ
คันหน้าค่ำบ่เว้า เรื่องฝันยายก็บ่ได้แก้
โอ้ครับผม
ยายก็สิเสยไปเลยนะ
ครับ
ยายคนบ่ได้มากเลขมากหวยนะเท่านี้ล่ะ
ละโพนนี่มีจักหน่วยครับแม่
มีสามหน่วยมันเฮี้ยงกันอยู่ใด
ครับโพนมีสามหน่วยละเฮ็ดนี่เกิดเบิดทุก
เกิดหมดทุโพนเลย
เกิดเบิดทุกโพนเลยเต็มเบิดทุกโพนเลยแม่นบ่ครับ
จ้าฮอดลามฮอดลงฮอดพี่
โอ
ค่ะค่ะ
้แสดงว่า
ลามน้ำตีนโพนก็เต็มเลย
ค่ะค่ะ
แม่สิมีโชคได้เนาะเห็น
จักมันสิมีโชคจักมันสิมีหยัง
ครับ
แล้วยายได้เก็บเห็ดบ่คะ
เก็บอยู่โพนหนึ่งยังอยู่ม่วนนั่นยายบ่ทันได้เก็บแต่ว่ายายบ่ทันได้กายมาได้ยายนั่งยืนเบิ่งเฮ็ดอยู่
อืม ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งเฮ็ดยายเก็บไว้นะยายก็บ่ทันมีกระตายหยังใส่นะ
ค่ะ
<coughs> ยายก็ลบมายายก็เก็บใบตองมายายก็ว่าสิห่อยักก็ห่อบ่หมดนั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เอามาซ้ำเฮ็ดบ่ทันได้มาว่าซั่นเถาะไป
ตื่นก่อน
แล้วบักอันนั้นตื่นก่อนบักอันนั้นเยอะย่านยายมันนอนนำยาย
อ๋อ ค่ะ
เท่านี้ล่ะลูก
ครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเนาะค่ะที่ให้แนวทางดีๆกับ
จัก
ท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับขอบคุณ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่
ครับผม
สวัสดี
ะ
ครับ
จ้าจ้า
ค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายพัดค่ะ คุณยายพัดเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เก็บเห็ดค่ะ เต็มโพนสามโพนเลยค่ะ ตัวเลขความฝันของคุณยายพัดก็คือ 730 73 เพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก7ค่ะ งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของคุณยายพัด กันเนาะค่ะ ก็ขอฝากชื่อเสียงของนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ